ในหลวงทรงงานตลอดเวลา แม้ว่าท่านจะทรงมีพระชนมายุมากแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าท่านจะทิ้งประชาชนคนไทย ข้าพเจ้าคิดว่าตลอดไปตราบใดที่ท่านอยู่ ตราบนั้นคนไทยจะอุ่นใจได้ว่า มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงเมตตาประชาชนไทยอย่างจริงๆ ด้วยหัวใจของท่าน ถึงแม้ว่าคนที่อายุต่ำกว่า 40 ปี อาจจะไม่ค่อยได้เห็นพระราชกรณียกิจทางโทรทัศน์เท่าไหร่ แต่คนที่อายุมากกว่า 40 ปี ถ้ายิ่ง 50-60 นี่แน่นอน ย่อมเคยเห็นการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่การที่ไม่ได้เห็นไม่ทันเห็นว่าท่านทรงงานหนักเพียงไร ก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัวที่จะมาพูดว่าไม่รู้ ไม่ใช่มั้ง ท่านไม่ทำมั้ง อย่างนั้นไม่ได้ จริงๆแล้วตามหนังสือ แม้แต่โทรทัศน์ เขาก็ฉายพระกรณียกิจย้อนหลังหลายครั้งอยู่ แต่ข้าพเจ้ามั่นใจว่าชาวพอสวทุกคนรู้ถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทุกคนจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน ความตอนหนึ่งของพระดำรัส สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ในโอกาสเสด็จเยี่ยมหน่วยแพทย์พอสว ณ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 23 มิถุนายน 2557